รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยหิวอ่ะก็เที่ยงแล้วยังไม่กินข้าวเล
เป็นอะไร อุ้ยสยามของกินเยอะมากเลยมุกเลือกเลยอยากกินอะไรแต่พาไปกิน
ย อยากกินเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากกินเลือด
เนื้อใช่ไหม
อืม
มีร้านเด็ดมากบอกเลยที่นี่เขาเป็นต้นตำรับเปิดมาแล้วหลายสิบปี
หุยเนื้อของแท้ต้องไปนู่นญี่ปุ่น
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นโกเบใช่ไหมที่นี่ก็มีเนื้อโกเบนี่ไง
อืม อ๋อโกเบ Japanese Steakhouse เนี่ยนะ
ใช่
รออะไรอ่ะ ไปพาคุณผู้ชมไปด้วยสยามซีนยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ก็ไม่ยอมบอกก่อนอยู่ใกล้ๆเอง คุณผู้ชมตอนนี้มุกกับเฟรมอยู่ที่ Kobe Steakhouse แล้วค่ะ จะบอกว่านี่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปดอ่า
เกิดหรือยังเกิดหรือยัง
ยังไม่เกิดด้วยอ่ะ
อ่ะ บอกลบกันเอาเองค่ะคุณผู้ชม
นั่นน่ะสิอ่ะเดี๋ยวลองมาดูหน่อยนะคะว่าอะไรที่ทำให้ Kobe Steakhouse เนี่ยเขาโดนใจชาวสยาม
อืม
วันนี้คุยกันกับคุณหมิงค่ะ
ค่ะ
หุ้นส่วนของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมิงหุ้นส่วนของร้านแสดงว่าต้องมีหุ้นส่วนคนอื่นๆอีก
อืม แน่ลองถามดีกว่า
มีกี่หุ้นคะพี่หมิง
เรียกว่ามีสามบวกหนึ่งหุ้นแล้วกัน
สามบวกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรยังไง
คืออะไรคะพี่หมิง
ก็จะมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันมีสองคนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่บวกหนึ่งเนื่องจากว่าเพื่อนคนหนึ่งมีภรรยา
อ่าฮะ
อ๋
มาร่วมด้วย
อ๋อ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรับหุ้นส่วนเพิ่มไหมคะ
หุ้นส่วนชีวิตฟังก่อนมีใคร
เดี๋ยว
อ๋อมีใคร
บ้าง
เล่าก่อนว่ามีใครบ้างนะครับ
บ้างอ่าฮะ
อ่า
นี่ก็มีผมนะครับคุณหมิงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคนนึงนะครับ
ค่ะ
ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคุณบอยปกรณ์
อืม โอ้
โอ้
พระเอกสุดหล่อ
อ๋อคุณบอยก็เป็นหุ้นส่วนของที่นี่
ค่ะคุณบอย
ใช่
ด้วยอ๋อ
ชอบรับประทานอาหารเยอะๆใช
เจ้าพ่อร้านอาหารตอนนี้นะครับ
อ่าฮะแต่ว่าเล่าที่มาที่ไปดีกว่า
่
เห็นบอกว่าตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดเป็นมายังไงคะ
อืม
จริงๆผมก็ไม่ได้เริ่มทำตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดหรอกเพราะว่าดูจากหน้าอายุอนาก็ไม่น่าจะถึงหนึ่งเก้า
ค่ะ
โถ
เอ้ยไม่แน่นะมันบวกมันก็สามสิบ
เจ็ดแปด
โอ้ไม่แน่เนาะเผลอ
นิด
พอพอ
เผลอ
ๆโอเค
เข้าประเด็นว่าเริ่มตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดแล้วผมอ่ะ
เผลอได้อยู่
ค่ะ
พอดีได้โอกาสจากเจ้าของท่านเก่านะครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ให้ดูแลร้านต่อ
ค่ะ
อือหือ
เนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยโกเบ สเต๊กเฮ้าส์เนี่ยเป็นร้านที่พวกผมสามคนเนี่ย
อืม
ทานกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเตรียมอุดม
อ่
อื
ตั้งแต่ม.ป
า
ม
ลายเนี่ยตั้งแต่สอบเสร็จทุกครั้งจะมาฉลองอาจารย์พมาเลี้ยงที่นี่
ค่ะ ก็ที่
อ่า
อะไรเงี้ยครับก็ที่
นี่
ฮะ
เป็นแบบเป็นที่ที่มีความทรงจำดีๆแล้วก็พอดีได้โอกาสมาดูแลและบริหารก็เป็นเกียรติมาก
อ่า ค่ะ
อืมคือเริ่มจากชอบก็เลยไปติดต่อแล้วตอนนั้นเขายอมขายด้วยเหรอพี่
อ๋อ อืม
จริงๆเขาคงไม่ไม่ได้อยากขายนะครับแต่ว่าเขา
ค่ะ
อืม
เห็นความตั้งใจของเราที่แบบอยากจะทำร้านอาหารแล้วก็อยากทำโกเบสเต็กเฮาส์ให้ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น
อืม
อือ
ไปนะ
ค่ะ
หืออือหือ
ครับเขาก็เลยถูกชะตาแล้วก็อ่ะ ขายให้เลย
อ่าก็เลยเป็นที่มามาสานต่อที่นี่
อ่า ค่ะ
ใช่ครับ
ได้มานานหรือยังได้มานานหรือ
แล้วเข้ามา
ได้มาตอนนี้ก็เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วครับ
ยัง ของคุณพี่มิน
อ่าฮะ
ว้าวก็เกือบปีแล้วเนาะครึ่งปีผ่านไป
ใช่ไหมกำลังใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหมคะ
อ่า ค่ะ
เปลี่ยนแปลงพอสมควรครับถ้าเกิดว่าลูกค้าเก่าๆเห็นทัศนียภาพร้านก็จะรู้เห็นเลยว่าโอ้โหร้านเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับก็
ค่ะ
เออ
ปรับปรุงให้มันเป็นให้มันดู modern ขึ้นแต่ก็ยังมี
อืม
อืม
ความเป็นญี่ปุ่นอยู่
ค่ะ
อืม
ใช้สีไม้ใช้โคมสมัยทั้งทั้งสองสาขาก็จะมีโคมทั้งคู่นะ
อืมพอเข้ามา ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น
สุดๆแล้วก็จะมีห้องด้วยนะดูแบบมีความเป็นญี่ปุ่นจะนั่งทานอาหารกับเพื่อนกับครอบครัวก็ได้แล้วแต่คนชอบ
อ่า ค่ะ ใช่ถ้าใส่กิโมโนเข้ามานี่ดูไม่รู้เลยนะถ่ายรูปในร้าน
กล้าไหม
ถ้าใส่กิโมโนเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะเรียกมารับออเดอร์
ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจ
ลูกค้างงอ่า
อ่า พอเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเรามีการปรับเปลี่ยนเรื่องร้านแล้วแล้วเรื่องเมนูอาหารนะคะเรายังคงเดิมอยู่ไหม
เมนู เมนูอาหารเนี่ยเมนูอาหารหลักๆก็จะ
ค่ะ
คงเดิมอยู่นะครับก็
อืม
ค่ะ
เซตเซตที่ลูกค้าเก่าๆมากินกันก็ยังมีอยู่
อ่าฮะ
ค่ะ
ส่วนเมนูใหม่ๆก็มีเหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าเอาร้านอาหารหลายๆร้านที่มีครับมาผสมผสานกันให้มัน
อืม ค่ะ
อืม
เข้ามาในสไตล์โกเบสเต็กเฮาส์
อืม
อ่าฮะแล้วอย่างวัตถุดิบล่ะคะเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ปรับปรับรูปแบบมาใหม่หมดเลยเนาะ
ใช่
ครับวัตถุดิบของร้านก็เป็นวัตถุดิบค่อนข้างดั้งเดิมนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าจริงๆสมัยนี้เทคโนโลยีการเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงหมู
อ่า ค่ะ
หรือเลี้ยงไก่เนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นหมูที่ดีก็จะมีหมูหมูคุโรบุตะ
อ่า
ค่ะ
อืม
นะครับตอนนี้เราก็เราก็เราก็เปลี่ยนหมูที่ร้านมาเป็นหมูคุโรบุตะ
ที่เราได้ยินกันบ่อยๆอืม
อ่าฮะ
นะครับเปลี่ยนเนื้อบางส่วนที่ทำแล้วอาจจะมีความเหนียวความกระด้างเราก็
ค่ะ อืม
อืม
เปลี่ยนเป็นโคนยางคำ
อ่
อ่าฮะ
นะครับส่วนเนื้อ import เราก็ยังใช้เนื้อ
า
import เหมือนเดิม
ค่ะ
เออค่ะ
อันนี้เราใช้ใครเป็นคนตัดสินว่าเราจะเปลี่ยนเมนูไหนบ้างอันไหนอร่อยไม่อร่อย
ขอใช้ลิ้นพวกผมนี่นะครับ
<laughs> จริงๆเป็นนักชิมตัวยงไหมคะ
ชอบรับประทาน
เรียกว่าเป็นนักกินดีกว่า
อ่
อ๋
ครับ
าโดยเฉพาะร้านนี้เนี่ยผูกพันมาตั้งแต่
อ
กินมาตั้งแต่เด็กๆ
สมัยขาสั้นเลยใช่ไหม
เลย
เอ่อขา
เออกินกาแฟขา
รู้แล้วเอ้ยเมนูนี้
สั้นเด็กเรียน
สั้น
เปลี่ยนเป็นสไตล์นี้ดีกว่าใช้เนื้อแบบนี้ดีกว่าเออ
เออ แล้วอะไรคือจุดเด่นของร้านโกเบสเต็กเฮาส์คะเพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นมันมีเยอะมากในปัจจุบันเปิดโอ้โหทั่วเลย
อืม
จุดเด่นของโกเบสเต็กเฮาส์เนี่ยแยกเป็นสองส่วนแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนแรกคือส่วนทั่วไป
อืม
ทั่วไปหมายถึงว่าทุกคนทั่วไปกินได้กิน
ทั่วไปคือ
นะฮะ
ได้ทุกคน
แล้วมันมีอันที่คนทั่วไปกินไม่ได้เลย
เริ่มต้น มีครับ
เดี๋ยว
ตังไม่พอ
อ๋อ
อ๋อ
เอาทั่วไปกินได้ก่อน
อ่าทั่วไป
อ่าฮะ
มาโกเบสเต็กเฮาส์เนี่ยไม่ถึงสองร้อยบาท
ค่ะ
อืม
อิ่มจบแล้วอิ่มมาก
อ่าฮะ
อ่าอย่างเช่นเซตเริ่มต้นของเราอย่างเงี้ยครับเซตไก่เทริยากิ
อ๋อ ค่ะ อืม
หรือว่าเซตไก่สเต็ก
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
นะครับจะมีทั้งมีไก่ใหญ่ใหญ่มากเยอะมาก
อ่า
มียาไซเป็นผักๆนะครับมีข้าวมีซุป
ค่ะ อ๋อเป็นข้าวเป็นอาหารเป็นเซต
คือมีทุกอย่างให้หมดเลย
มีข้าวมีซุปมีสลัดมาหนึ่ง
ค่ะ
เออ
bowl ก่อน
อ่าฮะ
คือบางคนเข้าใจว่าโอเคมาโกเบสเต็กเฮาส์มีแต่เนื้อโกเบหรือเปล่าต้องมาทานอาหารแพงๆไหมไม่จริง
อืม
ไม่จริงครับ
มีอาหารเซตด้วยคุณสามารถทานอะไร
มีเซตอ่า
มี
ก็ได้
ค่ะ
อาหารเซตมีทุกอย่างมีปลาหมูไก่อูด้งทงคัตสึเทมปุระมี
ค่ะ
อุ้ยทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่าง
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
จริง
ราคาเริ่มต้นไม่ถึงสองร้อยครับ
อาหารเซต อ๋อสบายเลย
ๆเนาะ ถึงว่าน้องๆเขาชอบมากินกันเมื่อกี้เข้ามาหุ่นเห็น นั่งเต็มร้านเลย
ใช่
อ่ะโอเค
นักเรียนเยอะ
มีแบบธรรมดาและพรีเมียมล่ะ
ค่ะ อืม
สำหรับเนื้อพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนำเข้าจากญี่ปุ่นถ้าส่วนใหญ่มีเนื้อนำ
ค่ะ
อืม
เข้าสามตัวนะครับ
อ่า
ค่ะ
เนื้อนำเข้ามาจากมัตสึสกะ
อ่า
อืม
เป็นเนื้อมัตสึสกะ
ฮะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเนื้อโกเบแท้ๆเลยนะครับ
อืม โกเบตามชื่อ
อืม
ครับผมอีกตัวหนึ่งเป็น
ร้าน
Japanese Wagyu
อ่าฮะ
วากิ
นะครับ
โอ้โห
สามตัวนี้ก็จะเป็นสามตัว
ว
top พรีเมียมของเรานะครับนอกจากนี้ก็จะมีเนื้อ
ค่ะ
ยู เอส แล้วก็เนื้อ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ออสเตรเลียด้วยนะครับ
อือฮึ
และแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมารับทานเนื้อพรีเมียมเนี่ย มีตลอดเลยไหมคะ
มีตลอดครับ
หรือว่าต้องโทรจองไหมไม่ต้องขนาดนั้น
มีตลอดไม่ต้องโทรจอง
อ๋อ
จริงเหรอ คือสามารถทานเมื่อไหร่ก็ได้อะไรยังไงก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
ความพิเศษความแตกต่างของสามชนิดเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเนื้อจากอเมริกาหรือ
อ่าฮะ
ค่ะ
เนื้อออสเตรเลียเนื่องว่าคนญี่ปุ่นเวลาเขาทำอะไรเขามีความพิถีพิถันอ่าเขามีความพิถีพิถันในการ
story เขามีการตั้ง story ตลอดเวลา
ในการจะทำให้มันทำยังไงให้มันอร่อยขึ้นอีก
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยครับอย่างวัวที่เลี้ยงญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งต้องสถานที่เลี้ยงไม่มีเหล็ก
อืม
อื
อืม
ม
ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมมีเหล็กแล้วมันจะเนื้อไม่อร่อยนะแต่มันไม่มีเหล็ก
อืมมันอาจจะแข็งไงอ่า
อ่าฮะ วัวอาจจะกลัวหรือเปล่าเลยหลังสารอะไรอ่ะสมมุติอ่ะแล้วไง
เออ
เลี้ยงด้วยเบียร์
ต่อคะ
ค่ะ
อ่าเลี้ยงด้วยเบียร์จะเห็นว่าเนี่ยเออทำไมให้ทำไมให้วัวกินเบียร์
ต้องป้อนเบียร์กันด้วย
ใช่
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็มีการนวด
จริงเหรอ
นวดผ่อนคลาย
นวดต้องนวดนวดให้นวดให้กล้ามจริงๆเนี่ยวัวพวกนี้
ให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายไง ไม่ใช่วัวแม้เดี๋ยวก่อน
ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อแต่ว่านวดให้ไขมันเขากระจาย
เขาตรง เออ
อ๋ออ๋อก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมไขมันมันถึงแทรกอยู่ตามเนื้อวัว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ลายมันสวยมากเลยนะคะเออ
โอ้ยจริง
เพราะฉะนั้นเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยไขมันมันจะแทรกแล้วเวลาทานเข้าไปเขาจะหลายๆคนจะพูดว่ามันละลายในปาก
อือ
อ
ได้
หือ
ื
ไม่น่าเชื่อ
ม
เดี๋ยว หนูไม่เชื่อ เชื่อเปล่า
ไม่เชื่อดิโอ้โ
เออ มันต้องเข้าไปดูใน
เดี๋ยว
ห
ครัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามีให้ชิมด้วยไม่ชิมอย่างเดียวได้เปล่าอยากเข้าไปทำ
มีให้ชิมกันวันนี้นะครับครับอยากอยากให้ทำด้วย
โอ้โห เหมาะเลยพอดีเลยสองคนเดี๋ยวลองดูไหมใครทำเก่งกว่ากัน
ไป ไปไหมล่ะไม่ต้องรอแล้วคุณผู้ชม อย่าเพิ่งพลาดนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในครัวเลยค่ะ ว่าเขามีวิธีการทำอย่างไรกันบ้างค่ะช่วงหน้า
ค่ะ
สยามซีน ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับ คุณผู้ชมนี่ตอนนี้เราสองคนอยู่ในครัวแล้วค่ะ เห็นความยิ่งใหญ่อลังการไหมอือหือถ้าจะใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำก่อนอันนี้คืออะไรคะ
อือหือ ค่ะ
อ่าอันนี้ในเมนูนะครับชื่อเมนูว่าเนื้อโกเบวากิว
อ่าฮะ
โกเบวากิว
แล้วอันนี้ล่ะ
ครับส่วนอันนี้เป็นโกเบเอ็กซ์ตร้า
อ่า
เดี๋ยว ต่างกันยังไงอ่ะ
ก็โกเบเหมือนกันนะ
อ่าจริงๆมีชื่อโกเบเพราะมันเป็นเนื้อของร้านโกเบแหละครับแต่
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าฮะ
ว่าถ้าเกิดว่าที่มาของเมืองเนี่ยต่างกัน
ค่ะ
โกเบเอ็กซ์ตร้าเนี่ยจริงๆมาจากเนื้อเนื้อโกเบที่จากเมืองโกเบเลย
อ่าฮะ อ๋อ
อ๋อ ต้นตำรับโกเ
ครับส่วน
แล้ว
บ
นี้จะมาจากมิยาซากิ
อันนี้ อ
มิยาซากิอันนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ื ม
อยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัม
สองร้อยห้าสิบกรัม
โอ้โห
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ มันเนื้อเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดด้านในไม่เหมือนกัน
นี่ ใช
อันไหน่ นุ่มนิ่มก ว่าคะ
ตัวโกเบ Extra เนี่ยจะนุ่มนิ่มกว่านะครับจะละลายในปากเลยเพราะว่าตัวจะสังเกตว่ามีมัน
อ่าฮะ
มันแทรก
แทรกอยู่ที่ทุกอณู
อืมอ่าฮะอันนี้จะแดงกว่า
ค่ะส่วนอันนี้
ส่วนสำหรับโกเบวากิวเนี่ยถ้าเกิดคนที่ชอบ
หน่อย
texture เนื้อ
ค่ะ
มีการเคี้ยวจะเคี้ยวสนุกกว่า
ค่ะแต่หนูบอกเลยว่าหนูกินหมดคนเดียวสองจานเลย
อืม เดี๋ยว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 แบ่งกันสิ
ฮะ ไม่ทำไมต้องแบ่งไม่กิน
จริงเหรอ
นี่เห็นความพิเศษของสองชิ้นแล้ว
ค่ะ
ลงมือเลยดีกว่าจะรออะไรอ่ะดีปะ
เราได้ทำเลยใช่ไหม
ทำเลย
คุณหมิงขออนุญาตทำได้ไหมคะ
ครับทำเดี๋ยวเดี๋ยวให้เชฟทำให้ดูสักชิ้นหนึ่งก่อน
ค่ะ ทำอะไรดี
อ๋
แล้วกัน
โอเค
ออันไหนดีคะให้เชฟทำ
อ่าเดี๋ยวให้เชฟทำโกเบ Extra แล้วกัน
อ่าได้เลยค่ะอันนี้เราวางไว้ก่อน
คือคุณหมิงบอกว่าทำไปเลยเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่อันนี้แหละเธอสองคนต้องเป็นคนรับประทาน
นี่อันนี้คือเชฟมือฉมังของที่ร้านนะอยู่กับที่ร้านมาสี่ปีแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมวางทั้งจานลงไปบนเตาเลยเหรอ
ได้ด้วยเหรอคะ
จะเป็นการ warm เนื้อครับ
คุณหมิง อืม
อ๋อ อ๋อ warm up and down
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเดี๋ยวเกิดพี่เขาลุกขึ้นมาเต้นด้วยทำไง
อ๋อเหรอ ไม่ใช่
ที่ลงไปนี่คืออะไรคะ
กดกดตะหลิว
อันนี้ตัวโกเบ Extra นะครับ
อ่าฮะแล้วตัวน้ำมัน
น้ำมันมะ
ทำไมถึงต้องใส่ลงไปด้วยเพื่อ
อืม
แล้วก็จะใส่น้ำมันเนี่ยเพื่อเป็นตัวนำให้กับให้กับเนื้อเวลาลงไปกระทะสะดุ้งแรกเนี่ยมันจะได้ไม่ติด
อะไร อ่าฮะ
อ๋อ
อื มคลุกๆให้เข้ากัน
เราลองเอามือไปไหมว่าสะดุ้งแล้วเราจะติดไหม
เอาลองไหมล่ะ ถ้ากล้าก็ลอง
สะดุ้งเลยนะ อ่าคุณพี่ยังไงต่อคะ
เอาเริ่มแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะคุณพี่โอ้
เอ้ย
ฟังเสียงดู
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
เริ่มต้นด้วยใส่เกลือนะครับ
เกลือ
ค่ะแล้วตามด้วย
เกลือเราก็ตามด้วยพริกไทย
พริกไทยหน่อยๆอ่ะฮะ
เนาะ
เรารีบพลิก
อุ้ย
ต้องกลับให้เร็วนะครับไม่งั้นจะ
เลย
overcook เกินไป
เมื่อกี้ไม่ถึงไม่ถึงห้าวินาที
ปัดกลับอ๋อไม่ใช่ รีบเลยรีบเลย
อันนี้คือ
อันนี้คือ
นี่เป็นเนยครับเพิ่มความหอม
เนยใส่เนยลงไ
เนย
นิดนึง
ป อุ้ยทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากคุณผู้ชม
เสร็จแล้ว
นี่คือเสร็จแล้วเหรอคะพี่หมิง
ยังครับยังเราหั่นก่อน
อ๋อหั่นเลย
อุ้ยมีดคมมาก
ไอ้เนี่ย นี่
นะ
ต้องเชฟมือฉมังเท่านั้น
เดี๋ยวดูเชฟมือ
ผมเริ่มเป็นห่วงพิธีกรตอนหั่นแล้ว
โชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วลงไป
เพื่อความหอม
แล้วก็
อันนี้เป็นไวน์ขาวนะครับ
วายโอ้โหดูควันดิคุณผู้ชมจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากบอกเลยว่ากระเพาะเนี่ยมันร้องโหยหวนเหลือเกิน
ค่ะ ตั้งแต่เนื้อสดเมื่อกี้นี่แหละ
ตั้งแต่เนื้อสดเมื่อกี้แล้วเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ที่สำคัญ
แล้วก็เร็วมาก
ตอนหมุนมาเนี่ยอย่าหล่นนะ
เออเราว่าเราไม่น่ารอดตอนนี้แน่เลย
จัดใส่จาน สวยงามอุ้ยดูมีเดียมยังมีความแดงๆของเนื้อ
เมื่อกี้ประมาณกี่นาทีคะพี่หมิง
เมื่อกี้น่าจะสักสี่สิบวินาที
หนูว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีคือจับเวลาดูแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้โห ตายแล้ว
ตอนแรกอะว่าจะลงมือทำเองด้วยไงแต่เห็นกระบวนการทุกอย่าง
อ่ะ
กลัว กลัวทำไม่ได้อะดิ
เราว่า
ไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิด
จริงเหรอ
ไม่ยากอย่างที่คิด
จริงจริงจริง
ไม่อยากอย่างที่คิด
เพราะว่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ของเราแต่ชิ้นนี้ของมุก
เออ ตายแล้วไงจะโม้ว่าพี่เขาทำแล้วเราทำก็ไม่ได้ด้วย
มาลองลงมือกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ยากอย่าง
เรามาดู
ลองดูอ่ะ
ที่คิด
ฝีมือกุลสตรีเฟรมกันนะครับ
นี่
ฟังเฟรมทุบมา เริ่มแล้วนะ
เฟรมบอกเอาแล้วครับจัดเดี่ยวครับ
เอาแล้วนะ
ใช่ครับท่าน
กลับอีกข้างหนึ่ง
เอาเอาแล้ว
อืม
อ่า
เอาจานไปทางซ้ายหน่อยไหม
เมื่อกี้เหมือนโดนโดนกระทะนิดนึง
ซ้าย
อ่า
อ่าปึ๊บต้องรอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รอให้น้ำมันมัน
อ่าฮะ
ทั่วๆอย่างนี้เมื่อกี้หนูเห็นพี่ทำ
อ่า warm ก่อน
แวบพลิกได้อีกยัง
ใช่ครับ
ได้ หนึ่งสอง
มีเสียงเนื้อแบบผ่ากับกระทะด้วยนะ
<laughs> แอบเลยแอบเลย
ยังยัง warm ไม่พ้นกระทะ
ไงต่อคะคุณพี่รอเวลา
ได้เลยดูน้ำแข็งไม่มีแล้วเจอ
น้ำแข็งไม่มีน้ำแข็งไม่มีแล้วลงกระทะได้เลย
อื ม
ได้
หนึ่งสอง
ว้าวหนึ่งสอง
อ่า
ใส่ใส่
สามใส่
เพื่อ
ใส่พี่ใส่เลยพี่ใส่
เกลือ
<laughs> เริ่มมีความตื่นเต้น
พริกไทย
พริกไทยกลับเลยไหม
ได้เลยครับ
กลับเลย
กลับเลย
อ้า
เย่
นี่เอาเกลืออีก
เกลือ พริกไทยพี่เร็วดิพี่เร็วดิพี่
พริกไทย
อัน
หั่นแล้วหั่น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  หนึ่งสอง โซ นี่ เอาละครับแข่งกับเวลาแล้วครับความเฟรมสู้สู้ความเฟรมสู้สู้ มีความต่างกับที่พี่เขาหั่นเมื่อกี้อ่ะแล้วไงต่อคะหั่นเสร็จ
เฮ้ย
ซิวปึ๊บวาย
แล้วก็ไว้ครับ
วาย
นี่
ว้าวแล้วไงต่อ
โรยแล้ว
ผัดไปตัว
เสร็จแล้ว
อย่าง
ใส่จาน
จาน
ดัน
จาน
อยู่นู่น
อยู่ข้างหน้า
อยู่นี่
เย่นี่นี่ให้
พี่บอก
ดูทุลักทุเลนิดหน่อยนะ
หนูให้หนูให้หนู
พี่เขาบอกลำบากแล้ว
ก็ไม่เห็นยากเลยค่ะคุณผู้ชมแค่ตักใส่จาน
อ่าสวยสวย เย้ เมนูก็พร้อมเครื่องเคียงก็พร้อมเดี๋ยวพักก่อนสักครู่ช่วงหน้าไปกินกันค่ะ
สยามซีนยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ทาดามาแล้วนี่ฝีมือพวกเราสองคนทั้งหมดเลยฮะ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ทำอยู่คนเดียวเนี่ยหน้าเตาเนี่ยไม่ใช่เหร่อ
ไม ก็ตอนที่เฟรมเข้าห้องน้ำใช่ปะช่วยพี่เขาหมดเลยทุกอย่างเลยเหนื่อยเหงื่อออก
อ้าวเหรอ ก็เมื่อกี้เราทำอยู่อันเดียวแล้วทำไมมันออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
เก่งไงเสกปุ๊บได้ปั๊บ
เออ ดูดูหน้าพี่หมิงก่อนดูหน้าพี่หมิงก่อนเออแล้วแต่พวกเธอเลย
พี่บอกอืม อ่า เห็นร้านลานตาขนาดนี้ไล่ดูดีกว่าอ่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ อันที่เราทำเมื่อสักครู่นี้หนูแยกไม่ออกค่ะพี่หมิง
หนูแยกออกจริงพี่อันเนี้ยอันเนี้ยใช่ไหมอันที่
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
อันนี้ครับอันนี้
อันเนี้ยมันสวยกว่าไงมันก็เลยกลายเป็นอันนี้
อ้าว บ้ามันก็สวยนะมันผ่านเนี่ยพี่หมิงก็โอเคนะเออ
ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวต้องมาชิมกันดูว่าผ่าน
เออ
อ่
ด้วยหรือเปล่า
นี่ว่าแล้วลองชิมเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำจิ้มมันต้องมี
า ค่ะ ใช่เซต
จิ้มอะไรต่าง
อ่าโอเคใช่ครับ
เซต
กันไหมคะ
ใช่ครับ
ของวากิวโกเบใช่ไหมอันนี้ที่หนูทำคืออะไรนะ
ถูกไหม
อ่าโกเบวากิวครับ
โกเบวากิวมีอะไรบ้างคะในเซต
อ่าฮะ
ในในในเซตเนี่ยก็จะมีตัวเนื้อโกเบวา
ค่ะ
อืม
กิวนะครับแล้วก็มีกระเทียมทอด
อ่
อ่า
นะค
า
ฮะ
รับแล้วก็มีผักยาไซ
ค่ะ
ค่ะแล้วน้ำจิ้มโอเคมีอะไรบ้างเอ่ยใน
ขอดูหน่อย น้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มของเซตก็จะมีมายองเนสนะ
นี้
ค่ะ
ครับมายองเนสก็เป็นมายองเนสของที่ทางร้าน
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปั่นเอง
อืมปั่น
นี่คืออะไร
ไม่ใช่
ถังตะเกียบเหรอ
กำลัง กำลังอธิบายน้ำจิ้มอยู่ทำไม
ก็เรา
เออ
ทำอย่างนี
นี่
้
ถูกเราไม่มีเหตุผลที่เราต้องรอฟาร์มเฟรมไม่มีเหตุผล
โอเคอันนี้อันนี้อันนี้
ครับผมอันนี้เป็นหอมสับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหอมสับต้องหมักให้มันมีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับ
ค่ะ และอันนี้
อืมอันนี้
อันนี้เป็นเต้าเจี้ยว
อ่า
อ๋อ
พูดแล้ว
ทีนี้วิธีการกินเนื้อโกเบของโกเบสเต็กเฮาส์เนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะเอาเนื้อใส่หอมสับ
อือฮึ
อืม
นิดนึงวางลงไปก็ได้
ค่ะ
อือฮึ
นะครับนี่แล้วก็ top หอมสับแล้วก็จิ้มมายองเนส
ค่ะ พี่หมิงสาธิตเลยค่ะ
อืม สาธิตเลยเราพร้อมกัน
ครับผมสาธิตเลยผมผมเริ่มจากอันอันนี้ดีกว่า
อุ้ยหนูเอาด้วยพี่
ทำไมถึง
ไม่ไม่ไม่คือบางอย่างมันใช้เซนส์ไงว่าอันเนี้ย
อันนี้มัน ฝีมือของหนูทุกคน คืออะไรอะ
จริง เชื่อว่าอร่อยเอาฟาร์มเฟรมเดี๋ยวลองลองเฟรมเฟรมจริงอันนี้อร่อยมากโอ้โหชิ้นใหญ่
ให้หนูชิมอันนี้ด้วย
นี่อันนี้อร่อย
แล้ว
อร่อย
เอา
การวาง
มาก
มาจิ้มพร้อมกันจิ้มพร้อม
การวางนี่คือ
โอเคค่ะจิ้มอันนี้ถูกไหมอันเดียวกัน
อ่ะ
อ่า
เนาะคล้ายๆ
ขโมยของ
ครับผม
กัน
คุณหมิง
อันนี้แล้วตามด้วยมายองด้วย
มายองเนส
แล้วไงต่อคะ
ตามด้วยใส่ปากครับ
ใส่ผักเลยเอาแล้วเอ็นน้ำจิ้มชมพูอ่ะ
ครับ
แล้วแต่คน
อ่า
แล้วแต่
ชอบ
อันนี้ก็สลับกันไปถ้าน้ำจิ้มชมพูก็จิ้มชมพูอย่างเดียว
โอเค
อ๋อ
โอเค อ่างั้นเราลองชิมกันเลย อืม
อืม เฮ้ยมันโอเคนะฝีมือเราอะ
เอาเหรออันนี้โอเคมาก
เป็นไง
เนื้อนุ่มมากเลยอะรู้แล้วว่าทำไมคนที่เขาชอบทานเนื้อมากๆเขาถึงต้องแบบอืมต้องเนื้อโกเบ
ใช่มันมันละลายเลยนะแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ
ละลายหอมมีมันนิดๆหน่อยๆ
ใช่อันอันที่เราทำเนี่ยมันคือระดับความสุกมีเดียม
ที่แบบตรงเนี้ย อือ
มีเดียม
อืมกำลังพอดีค่ะถ้าใครมาสั่งมีเดียมเชื่อเฟรม
หือ อืมเนี่ยคือเวลากินเนาะเขามีผักมาให้มีกระทงกระเทียมพร้อมเลยอะ
ค่ะ
กระเทียมนี่ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ
อื
นี
สำหรับคนที่กิน
ม
่ confirm แม้แต่กระเทียมยังอร่อยอืม
อืม อร่อยอร่อยค่ะอร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยไหม ขออนุญาตชิมน้ำจิ้ม
ในเซตอะยังมีข้าวแล้วก็ซุปด้วยใช่ไหมคะ
ครับในเซตจะมีข้าวมีซุปนะครับแล้วก็มีเครื่องเคียง
อืม
อ
มา
อันนี้ที่ทำตอนแรก
ืม นี่เห็นไหมกุ้งตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะน่ากินจะตาย
พี่หมิงเปลี่ยนจานเนี่ยมาจานมันแตกๆหักๆยังไงก็ไม่รู้
ไม่ได้แตกครับเป็นดีไซน์ครับ
ขอนิดนึงขอนิดนึง
โอ้ นิดหน่อยก็เอา
มุกนี้เล่นมาตั้งแต่ตอนเข้าครัวแล้วครับ
มา
<laughs> แล้วจะบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้เห็นแบบเมนูนี่ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเยอะแยะไปหมดห่นูเอาตรงกลางก่อนเลยดีกว่าคืออะไรหน้าตาน่า
เดี๋ยวมันไม่ได้ออก อ่า ใช
อ่าอันนี้เป็นเมนูชื่ออุนางิฟัวกาโรนะครับก็จะมีปลาไหลจากญี่ปุ่น
กินขนาดนี้ อืม
ตับ
นะครับแล้ว
อ่าฮะ
ห่าน
ก็มีตับห่านจากฝรั่งเศส
อ่า
อุ้ยอันไหนตับห่านคะ
อยู่ด้านในครับอยู่ด้านใน
ข้างในอยู่ด้านในอยู่ด้านในเธอจะมาทะลวงกินแต่ข้างในไม่ได้นะหมู
อ๋อซ่อนอยู่ด้านใน เอาไม่ได้หรอต้องกินทั้งชิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเหมือนหนวดกุ้งเลยค่ะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องกิน
อ๋อไม่ใช่หนวดกุ้งครับเป็นพริกซอยครับ
คะ อ๋
พริกซอย
พริกแห้งซอย กินแล้วมันจะหอมขึ้นจมูกนิดนึง
อ อ่ะแล้วเราจะรออะไรอ่ะ
อ่า
อ่า
เรา
เราต้อง
ก็จิ้มจิ้มน้ำ
ก็คน
จิ้ม
น้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มโชยุ
โชยุนะครับโชยุก็เป็นโชยุที่ทางร้านต้มเองถ้ากินเปล่าๆจะรู้สึกว่าจะไม่ได้เค็มเหมือนโชยุทั่วๆไป
อืม
อ๋อไหนขอชิมหน่อย
ก็เป็นโชยุที่เหมาะเหมาะสำหรับการจิ้มข้าว
อ่าฮะ พี่หมิงคะแล้วอย่างนี้ใครที่จะเป็นคนควบคุมคุณภาพการการทำอาหารทั้งหมดเลย
ควบคุมคุณภาพการทำอาหารเนี่ยผมจะมีหัวหน้าเชฟในแต่ละแต่ละส่วนนะ
อือหือ
ค่ะ
ครับส่วนของเทปันส่วนของครัวร้อนส่วนของ
อืม
อืม
ซูชิ
อ
นะครับแต่คนควบคุม
ืม ก็แยกกันไป
จริงๆแล้วก็คือพวกผมเองเนี่ยครับที่ว่ากินกินแล้ว
ก็พวกผมนี่แหละ
อืม
อร่อยโอเคครับ
นี่ไงคอเลสเตอรอลเลยขึ้นต้องทานกระเทียมเยอะๆ
อืม
เป็นไง
ไม่พูดกินอยู่
<laughs> ได้ได้ได้รสถึงข้างบนนี่คือปลาไหลใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้รสไหมข้างในปอปลา
ชอบกินปลาไหล
อ๋อ
แล้วหอมมาก
ถึงว่าไหลลื่น
ไหลลื่นจริงๆอร่อยมากบอกเลย
<laughs> นี่มีทงคัตสึด้วย
อืม
สเต็กปลาก็มีอันนี้คืออะไรคะ
อือหือ อันนี้
อันนี้เป็นชุดสเต็กไก่ครับ
อ๋อสเต็ก
อือหือ
ครับอันนี้เป็นชุดที่เรียกว่าขายดีที่สุดของร้านเลยที
ไก่ส่วนอันนี้
อืม
เดียว
คือรับประทาน
ส่วนใหญ่
ใช่
ง่าย
ใครชอบสั่ง
ทานง่าย จะเป็นน้องๆนักเรียน
น้องๆใช่
อ๋อที่เรียนพิเศษเยอ
ใช่ครับ
มานั่งแคะมานั่งแคะอันนี้
ะๆอ่ะฮะ
อันนี้เป็นสลัดปูนิ่ม
สลัดปูนิ่มอืม
อือหือเห็นแล้วปูนิ่มนี่
ยังไม่หมดยังไม่หมดอย่าเพิ่งเทมปุระ
เนื้อใหญ่มากอะไร
เทมปุระ
ซา
อือหือ
ซาชิมิแซลมอนนะครับ
ชิมิแซลมอน
อืม
ก็อธิบายครบแล้วนี่
อ้าวแล้วจะรออะไรจะกินใช่ไหมเดี๋ยวดิ
ประมาณหนึ่ง
<laughs>
อยากรู้ว่าพี่หมิงขาอย่างสมมติเนื้อเราก็เอามาจากญี่ปุ่นแล้วอย่างแซลมอนล่ะคะเราคัดเลือกเอามาจากที่ไหนยังไง
อืม
อย่างแซลมอนของที่นี่จะใช้แซลมอนนอร์เวย์นะครับถ้าเกิดว่ามาทานที่ร้านแล้วจะรู้จะมีความแตกต่างจากแซลมอนที่อื่นพอสมควร
อือหือ
ค่ะ
ที่หลายๆที่ใช้แซลมอนนอร์เวย์เหมือนกันความแตก
อืม อ่าฮะ
อืม
ต่างอยู่ที่กระบวนการเก็บแซลมอนแซลมอนเนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเราซื้อมาเป็นแซลมอนสดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แซลมอนแช่แข็งแต่
อ่าฮะ เป็นตัวตัว
อ่าฮะ
การแต่การเก็บแซลมอนถ้าเกิดว่าทางร้านเก็บแซลมอนแช่แข็งหนึ่งครั้ง
เลย ค่ะ
อืม
คุณภาพแซลมอนที่ออกมาจากการ defrost จะต่ำลง
อื
อืม
นะครับของเราจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์นั้น
ม อ่าฮะ
อืม
นะแต่ก็ต้องมีการบริหารวัตถุดิบที่ดี
แต่ว่าครั้งหนึ่งเราสั่งมานี่ก็จะไม่ได้เยอะมากถูกไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะว่าต้องค่อยๆแบบค่อยๆปล่อยทีละล็อต
ใช่ครับสามวันต้องหมด
อืมอืม
อ๋อจริงเหรอคะ
ไม่หมดก็กินกันเองครับ
อ๋อ
เฮ้ย
เมนูไหนที่พี่หมิงชอบเป็นพิเศษของร้าน
ค่ะ อืม
ถ้าที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นโกเบวากิว
อ
อื
เนี่ยครับเพราะว่าจะ
ืม
ม
เป็นเป็นเนื้อที่มีมันกำลังดีไม่ถึงกับมันมากเนื้อที่
อ่าฮะ
อืม
มันมากเนี่ยถ้าแบ่งกันกินจะอร่อยมากถ้าทานคนเดียวจะเยอะเกินไป
อืม อ่า
ค่ะ
ครับสำหรับโกเบวากิวก็จะมีเป็นเนื้อที่เคี้ยวสนุกมีความ
จริง
ค่ะ
มันไม่เหนียว
เดี๋ยวสนุกครัว
อืมแล้วส่วนใหญ่ที่มานี่คือก็จะเป็นน้องๆถูกไหมคะเวลา
อืม
ถ้าถ้าทำสำ
ไหนที่แน่นร้านที่สุด
สำหรับสยามกิจเนี่ยก็จะเป็นน้องๆเรียนพิเศษกับผู้ปกครอง
เรียน
อ่าฮะ
เยอะนะครับแล้วก็
พิเศษค่ะ
อือหือ
จะมีมีวัยรุ่นที่เดินสยามลงมาทาน
อืม
อ่าฮะ
กันนะครับ
เวลาไหนที่คนเยอะที่สุดคะ
คนเยอะสุดๆก็จะเป็นช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น
ช่วงที่อ๋อช่วงรับประทานอาหาร
อื
โดยเฉพาะเที่ยงวัน
ม
พอดี
เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะมาก
ค่ะ
ต้องจองไหมอ่ะ
ถ้ามาเที่ยงวันเสาร์อาทิตย์ต้องจองเย็นเสาร์อาทิตย์ต้อง
โอ
อ๋อ
จอ้งควรจะจอง
นี่ฟังเลย
แต่ว่ามีหนึ่งส่วนที่ไม่รู้ว่าต้องจองหรือเปล่า เป็นห้องด้านข้างๆรู้อันนี้ถ้าอยากจะใช้บริการส่วนตัว
อืม
ครับสำหรับห้องด้านข้างเนี่ยก็มีไว้บริการสำหรับแบบคนที่อาจจะทานแบบพิเศษนิดนึงหรือ
อ่
อ่า
ว่าพูด
า
ฮะ
คุยเสียงดังหรือว่าจะปาร์ตี้ขนาดใหญ่แล้วก็
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
จะมีค่าบริการสองร้อยบาท
อืมก็ไม่ได้แพงเนาะแล้วก็แบบได้ความเป็นส่วนตัวแล้วมีแบบความเป็นญี่ปุ่นนิดหน่อยน่ารั
อ๋อ ไม่แพง ใช่ อืมใแล้วจุคนได้กี่คนคะในห้อง
ในห้องก็จะห้องแรกครับจุได้หกคนนะครับ
หกคน
อือหือ
ครับห้องสองได้แปดคน
แปด
อ่า
แล้วก็แปดแปดนะครับ
อ๋
อ๋
แต่ทุกห้อง
อ
อ
เนี่ยสามารถต่อกันได้
อ่าฮะค่ะ
อ๋อคือถ้าจะมาเลี้ยงวันเกิดเพื่อนๆเยอะเชิญด้านใน
ครับเลี้ยงยาว
อือ
ได้เลย
ได้เลยครับ
หือ
ใช่ไหมโอ
แล้วคือนอกเหนือจากที่นี่แล้วมีอีกสาขาหนึ่งด้วยเห็นบอก
้
ครับผมอีกสาขาอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แถวแถวเพชรบุรีซอยสิบนะครับแต่
อืม
อืม
อยู่ติดถนนเลยข้างปั๊มปตท
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าใครอยากมาทานอาหารที่นี่เปิดเวลาไหนบ้างคะ
สำหรับ Kobe Steakhouse นะครับเปิดเวลา
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสี่ทุ่มของทุกวันนะครับไม่มีวัน
โอ้ ยาวไปเลย
อ๋อ
ยาวเลย
ตามเวลาของห้างของตึกนี้เลย
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะทราบรายละเอียดว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างรายละเอียดความเป็นไปของร้านเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ไหน
ฮะ อ่า
ครับติดตามได้ทาง
บ้างคะ
Instagram นะครับ
ค่ะ
อือหือแล้วก็
เป็น Kobe Steakhouse
อ่า
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
อ่
อ่าฮะ
แล้วก็ Facebook นะครับ
า ชื่อเดียวกันเลย
facebook dot com slash kobe steakhouse
อ๋อ
อ่
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
นี่กด search
า
ครับ
ตึกๆก็ขึ้นมาเลยมาทานตามหาความอร่อยได้เลย
อ่า มาหมดเวลาแล้วอะมุกวันเนี้ย
<laughs> โอ้ยก็ขอบคุณพี่หมิงนะคะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อุตส่าห์พาพวกเราไปทัวร์ครัวแล้วก็ให้ทานอาหารอร่อยๆด้วย
อืม ใช่
เอาละค่ะส่วนสัปดาห์หน้าสยามซีนจะพาไปอัปเดตมุมไหนของสยามสแควร์ในแบบ unseen เนี่ยห้ามพลาดเลย
แต่สำหรับวันนี้นะคะเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนสยามซีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิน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 